โกงสอบตำรวจกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 9 พ่นพิษ สั่งเชือด 118 นักเรียนนายสิบเอี่ยวการทุจริต สั่งเอาผิดอาญาซ้ำ พร้อมขยายผลเพิ่ม ลากไส้ขบวนการ แฉ มีพันตำรวจโทถึงร้อยตำรวจเอกเข้าร่วมด้วย รอหลักฐานสำคัญก่อนแจ้งความ จากกรณีที่พลตำรวจโทนันทเดช ย้อนนวลผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 9 ได้มีคำสั่งแต่งตั้งพลตำรวจตรีดุษฎีชูสังกิจรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 9 ให้เป็นประธานในการตรวจสอบข้อเท็จจริง พร้อมทั้งรวบรวมหลักฐานการทุจริตการสอบเข้ารับราชการเป็นนายสิบตำรวจของกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 9 ตามที่ได้เสนอข่าวไปแล้วนั้น คืบหน้าล่าสุดเมื่อวันที่ 12 ธันวาคม พลตำรวจโทนันทเดช ย้อยนวลผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 9 ได้เปิดเผยถึงกรณีดังกล่าวเพื่อป้องกันความสับสนของข่าวการทุจริตในการสอบเข้ารับราชการเพื่อเข้าไปเป็นตำรวจระดับนายสิบของศูนย์บังคับการฝึกอบรมตำรวจภูธรภาค 9 หรือสฟรภ.9 ว่าเรื่องที่เกิดการทุจริตในการตรวจสอบเป็นการสอบเมื่อวันที่ 27 มีนาคม 65 ส่วนการสอบเข้าเป็นนายสิบตำรวจครั้งล่าสุดเมื่อเดือนพฤศจิกายนมีการประกาศผลสอบเมื่อวันที่ 9 ธันวาคม 65 ไม่ได้เกี่ยวกับการทุจริตที่เป็นข่าวอยู่ พลตำรวจโทนันทเดชกล่าวต่อว่าเรื่องการทุจริตในการสอบเมื่อวันที่ 27 มีนาคมนั้นหลังจากที่มีผู้จ่ายเงินให้กับนายหน้าเพื่อซื้อข้อสอบและกลุ่มผู้จ่ายเงินที่สอบไม่ได้ได้มีการแจ้งความที่สภ.เมืองจังหวัดสงขลาก็ได้มีการสืบสวนสอบสวนหาข้อเท็จจริงทั้งจากภาค 9 และสำนักงานตำรวจแห่งชาติจนได้ข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริงว่ามีการทุจริตเกิดขึ้นจริงมีการสอบสวนบุคคลที่เกี่ยวข้องทั้งที่เป็นผู้จ่ายเงินผู้รับเงินเจ้าหน้าที่ของศูนย์บังคับการฝึกอบรมและเจ้าหน้าที่หน่วยคุมสอบทุกหน่วยที่เกี่ยวข้องกับการทุจริตครั้งนี้โดยได้มีการสั่งให้ผู้เข้าสอบทั้งหมดที่มีหลักฐานเชื่อได้ว่ามีการทุจริตจำนวน 118 คนพ้นจากการเป็นนักเรียนนายสิบไปแล้วส่วนในการสอบนายสิบครั้งล่าสุดและมีการประกาศผลไปแล้วเมื่อวันที่ 9 ธันวาคมยังไม่มีการร้องเรียนว่ามีการทุจริตในการสอบเพราะได้มีการสั่งให้มีการเข้มงวดในการสอบครั้งนี้เนื่องจากผลการสอบเมื่อวันที่ 27 มีนาคมที่ผ่านมาที่มีการทุจริตผลการตรวจสอบพบว่าเป็นการทำเป็นขบวนการทั้งโรงเรียนกวดวิชาทั้งกลุ่มนายหน้าและเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องกับการสอบผู้สื่อข่าวได้รับการเปิดเผยจากเจ้าหน้าที่ระดับสูงในคณะกรรมการที่ทำการสืบสวนสอบสวนในเรื่องนี้ว่าในการสอบเข้ารับราชการตำรวจระดับนายสิบทุกครั้งจะมีแก๊งที่เป็นนายหน้าในการติดต่อกับผู้เข้าสอบโดยมีการนำบัญชีรายชื่อผู้เข้าสอบจากเจ้าหน้าที่ในสฟร.ภาค 9 ไปทำการศึกษาและติดต่อกับผู้สอบที่มีฐานะดีและเสนอการช่วยให้สอบได้ด้วยการเรียกรับเงินวิ่งเต้นซึ่งอ้างว่าเป็นการซื้อคำเฉลยข้อสอบตั้งแต่ 200,000 ถึง 500,000 บาทต่อรายแต่ที่ไม่มีข่าวเพราะผู้จ่ายเงินไม่ออกมาเปิดเผยเหมือนกับครั้งนี้ที่มีผู้จ่ายเงินแล้วสอบไม่ได้จึงออกมาแจ้งความจากการตรวจสอบเส้นทางการเงินพบว่าผู้เข้าสอบนายสิบมีการได้รับติดต่อจากกลุ่มของนายหน้า ซึ่งขณะนี้มีหลายคนที่ถูกเรียกมาสอบสวนและได้รับสารภาพแล้วว่าเป็นผู้รับเงินจากผู้เข้าสอบจริงและเจ้าหน้าที่มีหลักฐานการโอนเงินจากผู้เข้าสอบเข้าบัญชีของคนทั้งสองซึ่งเป็นพยานวัตถุที่มีน้ำหนักในการดำเนินคดีตามกฎหมายได้แล้วส่วนผู้เกี่ยวข้องรายอื่นๆที่อยู่ในขบวนการเดียวกันมีหลักฐานการติดต่อกับผู้เข้าสอบเพื่อเรียกรับเงินที่เชื่อมโยงกันทั้งหมดขณะนี้รอเพียงให้สฟร.ภาค 9ที่เป็นเจ้าทุกข์แจ้งความดำเนินคดีก็จะขอให้ศาลออกหมายจับได้ทั้งหมด นายตำรวจผู้อยู่ในคณะกรรมการสอบสวนยังให้รายละเอียดเพิ่มเติมว่าในการสอบสวนเจ้าหน้าที่ผู้ที่เกี่ยวข้องของสฟร.ภาค 9ที่มีหน้าที่ในการรับกล่องข้อสอบจากส่วนกลางดูแลรักษาและควบคุมการสอบโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ประจำสนามสอบที่พบว่ามีการทุจริตได้มีการเรียกมาทำการสอบสวนหมดทุกนายซึ่งพบว่ามีหลักฐานในการเชื่อมโยงในการทุจริตคือเงินในบัญชีที่มีการโอนจากกลุ่มคนที่รับเงินจากผู้เข้าสอบคือร้อยตำรวจเอกหญิงนายหนึ่งตำแหน่งรองสารวัตรในภาค 9ซึ่งมีการรับโอนเงินจากกลุ่มผู้รับเงินจากผู้เข้าและมีนามสกุลที่เหมือนกับผู้เรียกรับเงินบางคนได้ให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนแล้วถึงเส้นทางการเงินที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มผู้เรียกรับเงินจากผู้เข้าสอบในครั้งนี้ซึ่งหนีไม่พ้นความผิดในการร่วมกันทุจริตส่วนนายตำรวจระดับพันตำรวจโทอีกคนเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างหาจุดเชื่อมโยงกับกลุ่มผู้ทำผิดกลุ่มแรกที่มีหลักฐานในการเอาผิดที่ชัดเจนทั้งนี้จากหลักฐานของการสอบสวนพบว่ากลุ่มผู้เรียกรับเงินเพื่อขายผลเฉลยข้อสอบครั้งนี้มีการโอนเงินระหว่างผู้เข้าสอบกับผู้รับเรียกเงินตั้งแต่เดือนธันวาคม 54 สืบจากข่าวรายงาน